สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura คิดว่าคอนเทนต์นี้เนี่ย มันน่าจะมาจากช่องเพื่อนบ้านเราสักช่องหนึ่งค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเป็นพ็อปอันนี้หรือเปล่า แต่พอโดนเนี่ย รถมันก็กระเด็นอยู่นะ น้องเขาบอกว่ามันคือบั๊กรถทะลุมิติทะลุโลกนะคะ ซึ่งถ้ามัน100 ชิ้น แบบที่น้องเขาว่ามันก็อาจจะเป็นได้ค่ะ เชื่อว่าเหมาะมากๆค่ะสำหรับใครที่กำลังหากิจกรรมหาทำในเกมซากุระลองไปเล่นกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย